นี่ก็ ใกล้ สองทุ่ม ก็อีกสิบกว่านาที สิบเจ็ด สิบแปดนาที การ ทำความเพียรใน ในแต่ละวัน แล้วก็แต่ละครั้ง ก็เป็นการเพิ่มพูน ขันติวิริยะสมาธิแล้วก็ปัญญา ตลอดถึงศีละ ให้มี กำลัง มากขึ้นไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่ที่บุคคลด้วยนะ ว่าเรา ปฏิบัติธรรมแล้วเราได้อะไรบ้าง อย่าไปคิดว่าได้ตอนตายอย่างเดียว นั่นมันช้าไป ก็ต้องได้ตอนเป็นด้วย อย่างน้อยก็เป็นความสงบ ของชีวิต ที่เราใช้อยู่ โดยการไม่ต้องไปเบียดเบียนกันและเป็นความสงบ ภายในจิตอันมีสมาธิ อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ความรู้ยิ่ง ในการได้เห็น การได้ยินได้ฟัง ได้สัมผัสกระทบรับรู้ ในการเกิดมาว่า กำหนดรู้ว่าอะไรเป็นทุกข์ ในอริยสัจ อะไรเป็นทุกข์ที่เรามานั่งมโนกัน ทุกข์เพราะความคิดบ้าง ทุกข์เพราะการปรุง แต่งบ้าง จริงๆมันมันไม่ต้องทุกข์ก็ได้นะ แต่ถ้าเรา ไม่มีปัญญาไม่เจริญสติ เราก็จะฟุ้งซ่าน แล้วก็วุ่นวายไปไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็วุ่นวายไปหมด เหมือนคนว่ายน้ำไม่เป็น แต่อยู่ในน้ำ ก็มีแต่เอามือตีน้ำ ก็มีแต่กระชอกเข้าหาตัวเอง กับน้ำมันขุ่น ดีไม่ดี อาจจะจมน้ำสำลัก ก็ได้ เมื่อเรากำหนดแล้วเราต้องรู้แล้ว ความทุกข์เกิดได้อยู่แค่สองทางหนึ่งทางกาย แล้วก็ทางใจที่เรารู้กันอยู่ กายมีทุกข์แบบไหน เย็นร้อน เหน็ดเหนื่อยหิวโหยง่วงนอน เจ็บ ป่วยโรคภัยไข้เจ็บ นี่คือสภาพ ทางกาย ทุกข์ในสภาพภายในจิตก็เป็นเรื่องของ ธรรมารมณ์น้อยใหญ่ จิตที่ตั้งไว้ผิด หรือถูกกิเลสครอบงำ จนมั่นหมาย ผูกใจไปหมด มันทุกข์ไปหมดทุกเรื่องเลย ตกลงว่ามีกินก็ยังทุกข์ใช่ไหม ก็น่าจะอดดูเผื่อมันจะมีปัญญา มีบ้านอยู่ยังทุกข์ใช่ไหม เอองั้นไปนอนอยู่ริมถนน เผื่อจะมีปัญญาคิดอะไรออก โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้บีบคั้นมากมาย เราทำไมต้องทุกข์ขนาดนั้นหรือ แล้ววันที่เจ็บป่วยขึ้นมาจริงๆเราจะไม่ทุกข์กว่านี้อีกหรือ แสดงว่าอยู่ไม่เป็น เลยเย็นไม่ได้ สงบไม่เป็นก็เลยวุ่นวาย แล้วก็วุ่นวายไปเรื่อย สรุปว่าจิตนี้ไม่มีสมาธิใช่ไหม ที่บอกสมาธิไม่สำคัญ เหรอ งั้นก็มีแต่ความฟุ้งซ่าน ปัญญายังสำคัญเลยการมีชีวิตอยู่ จะได้ เข้าใจ ประโยชน์ และก็อยู่อย่างผู้ได้รับ ประโยชน์ แล้วก็มีความสุข นั่นคือผู้มีปัญญา ไม่ใช่เอะอะก็โมโหโทโสเอะอะก็โวยวายเอะอะก็ กระทืบเท้าเอะอะก็โทษคนนั้นโทษคนนี้เอะอะก็ ตึงตัง เลิกได้แล้ว นิสัย ที่ทำลายตัวเองทำลายคนอื่น ไม่ได้อะไรดอก แต่มาก็เคยเป็นมาแล้ว เฟี้ยงหม้อเฟี้ยงของ ถึงคิดจะฆ่ากันโอ้ เพื่อ ความสุข ความเจริญ เพียร ไม่เอา โยมเคยได้ยินคำว่างี่เง่าไหม ทำไมไม่ค่อยคุ้นปาก หันไปดูหน้าแม่ชีเลยนึกออกขึ้นว่า โยมรู้จักคำว่างี่เง่าไหม คืออยู่ไม่เป็นนะ คือ มันใส่เกลียวไม่ถูกอะปีนเกลียวไปเรื่อย พูดก็ไม่ถูกเวลาทำก็ไม่ถูกจังหวะ หรือใช้ชีวิตก็ไม่ถูกคันลอง มันมั่วไปหมดมัน สับสนไปหมดจนบางคนบอกทำดี และไม่ได้ดีก็ทำไม่ถูกดีทำไม่ถูกคนไม่ถูกเวลา ไม่ถูกเงื่อนไข และก็ไม่ถูกกับบุคคลอีก ไม่เอา ใครงี่เง่าของธรรมาก็โอ้ยน่าเบื่อ เออภาษานี้ยังใช้ได้อยู่นะ รุ่นห้าหกสิบนี้ฟังชัดเจนดี เธอนี่ทำตัวงี่เง่าออกมา แสดงว่า มันหนักกว่ามึนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือมันไม่ลงล็อกมันไม่ลงจังหวะ ถ้าร้องเพลงก็ไม่ผิดคีย์ถ้าเต้นก็ผิดจังหวะ ถ้าทำอะไรก็ผิดวิธี หรือสั่งอย่างก็ได้อย่างหนึ่งปะ บอกอย่างหนึ่งก็ทำแบบหนึ่ง และมันจะได้ดีไหม นี่นึกถึงอาตมาพูดตรงนี้สมัยเคยไปอยู่กับบ้านนา นาบอกเออเอ็งไปตลาดซื้อของนะครับ ส่งเงินมาก็รีบไป พอไปถึงตลาด เอ๊ะกูซื้ออะไรวะ เมื่อกี้ไม่ได้ถามแล้วเขาก็ยังไม่ดันพูดแล้วก็วิ่งไปเลย กลับไปใหม่ เขาก็นั่งรออยู่ แล้วเองไปซื้ออะไรมาเมื่อกี้ บอก ยังไม่ได้ซื้อ แล้วทำไมไม่ซื้อ ก็ไม่รู้ว่าซื้ออะไรอ้าวเร่งไปทำไม ก็เลยนิ่งหน้าจอยลง ไอ้นี่งี่เง่าป่ะไม่รู้อย่างงี้ ก็เลยโดนไปกันหนึ่ง บอกฟังให้มันได้สับ แต่ทำอะไรให้เขา ให้มันเข้าใจเป้าหมายก่อน อย่างนี้มันก็เสียเวลา ถ้าเป็นงานก็เสียงาน ถ้าเป็นของก็เสียของ อ้าวเขาบอกไปเติมน้ำไปเติมน้ำใน ไปเติมน้ำรถหน่อยรถมันร้อน ดันไปเปิดห้องเครื่อง เอาน้ำใส่ เออ เรียบร้อยครับเติมเต็มแล้วครับ ปิดฝาอย่างนั้นอันนี้ก็ขอบใจนะ เด็กปั๊มใหม่มา ขับไปได้ไม่ถึงวัน เครื่องร้อน พังรถ เอ้า พอเปิดดูหม้อน้ำเอาหม้อน้ำก็ยังแห้งอยู่ น้ำไม่ได้เติม ไปเปิดดูไอ้ที่ห้องเครื่อง น้ำเต็ม ตกลงเรามันไม่เติมน้ำในหม้อน้ำกลายเป็นเติมน้ำอยู่ในห้องเครื่อง โอ้โห ใครมีบริวารอย่างนี้เตรียมเจ๊งได้เลย ดีไม่ดีเราตายด้วย เสียเลย ก็เลยต้องโดน บอกฟังให้มันได้ ภาษาก่อนเข้าใจก่อนความหมายจะทำอะไร ไม่ใช่ลุกลี้ลุกลน วิ่งไปแล้วสุดท้าย อะไรว่าเมื่อกี้ฟังไม่ถนัด หรือยังฟังไม่จบ รู้แล้วรู้แล้ว เลิก แต่ทีเรื่องอื่นแล้วสอดรู้อีกอ้าวบางคนเรื่องตัวเองไม่รู้ ไม่รู้งี่เง่าไหมคำนี้ นานๆใช้สักครั้งนะก็ใช้เยอะหน่อย เรื่องตัวเองไม่รู้ แต่เรื่องคนอื่น สิบกิโลร้อยกิโลก็ไปรู้เรื่องเขามาปะ และมันจะได้ประโยชน์ไหมแล้วก็รู้เรื่องไม่ดีอีกนะป้า มันเป็นมงคลไหม ถ้าอย่างนั้นอย่ารู้ดีกว่าไม่มีโทษ ไม่รู้ที่นี่แม่ชีอยู่ที่วัดรู้เรื่องข้างนอกหรือเปล่า มีไหมแม่ชีจ้อมีไหม ถ้ามีก็ มีสติหน่อย ตัวเราก็ยังไม่ได้ดีหมดเลย ทำตัวงี่เง่าอีก อย่างนี้ใช่นะคำนี้ลงตัวแล้ว เออ แหมที่คนอื่นแล้วรู้ไปหมดทุกเรื่อง แต่เรื่องตัวเอง ไม่รู้บอกก็ไม่จำเตือนก็ไม่ฟังปะ นี่งี่เง่าแล้วใช่ใช่แล้วใช่แล้วเริ่ม เริ่มชัดขึ้นแล้ว มีไหมแม่ชีงี่เง่าที่นี่ พระงี่เง่ามีไหม โยมงี่เง่ามีไหมเออ ก็ดู แล้วก็แก้ไขเสีย อะไรไม่ดีก็แก้ไปมานั่งแก้ตัวมันก็ไม่ได้แก้ไขเสียที ผิดก็รู้ว่าผิดก็แก้ไขเสีย ผิดแล้วบอกไม่ผิดแล้วจะทำอีกปะ ไอ้นี่ ไม่ใช่แล้ว เป็นคนเสื่อม เป็นคนเสื่อมโดยแท้เลย ไม่ยอมรับ สิ่งที่ตัวเองทำและความจริง ก็ไม่ยอมรับ และตะแบงไป สร้างเครื่องป้องกันตัวเอง จริงๆมนุษย์เรานี้เก่งเรื่องการสร้างเครื่องป้องกัน ภัย ป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรผิดเวลาเล่าเรื่องคนอื่นแล้วคนอื่นผิดก่อนเลย สร้างเครื่องป้องกันไว้เยอะมาก ทั้งๆที่ตัวเองผิดแต่ว่าโห สร้างเครื่องป้องกันไว้ เยอะ และทำให้อีกฝ่ายหนึ่งด้อยค่าไปด้วยนะ นี่คือเป็นเครื่องป้องกันมาเลยเราสร้าง แล้วจะเจริญไหมล่ะ จะอายุวันโนสุขังพลังไหมล่ะ แต่มาไม่ ระวังนะคนผิดชอบสร้างเครื่องป้องกันตัวเอง และพยายามปกปิดว่าไม่ผิดแล้วก็โบยให้คนนั้นเข้าใจคลาดเคลื่อนบ้าง ไม่ดีเลย นั่นไม่ใช่นิสัยบัณฑิต ไม่ใช่นิสัยของนักปราชญ์ ไม่ใช่ผู้ชาญฉลาดเลย ที่เรากำหนดสติก็เพื่อให้ระลึกรู้ ว่าพูดอะไรไป คิดอะไรอยู่ และใจนั้น อยู่ในฝ่ายไหนกันแน่ ถ้าฝ่ายบุญเมตตาทำไมมีเรื่องบ่อยจังไอ้นี่ มันไม่ใช่แล้วอะ เราเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว นี่ทำไมอยู่มาตั้งกี่ปีไม่ไม่เคยทะเลาะกับใครเลย และก็ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะด้วย และไม่ต้องไปใช้คำหยาบคาย หรือไปเถียงกันอย่างคอขึ้นเอ็นกันแบบ แต่มาจะประเมินปัญญาและทิฏฐิและจิตและศีลของคนนั้นด้วย พออาตมารู้อาตมาก็ อาจจะนิ่งแล้วก็ ไม่เกิดประโยชน์กับคนเหล่านี้ เปลืองตัวเปล่าๆก็หยุดเสีย เขาไม่ใช่บุคคลที่สอนได้ ก็หยุดแค่ตรงนั้น เราก็ไม่เปลืองตัวด้วยสบาย เอานะสมควรเวลา ก็หัดดูลมไปเรื่อยๆแม้เลิกแล้วก็ นอนก็กำหนดดูลมหายใจจะพุทโธก็ได้ เพื่อไม่ให้จิตมันไปปรุงเรื่องอื่น ให้อยู่กับ การเจริญอานาปานสติลองทำให้จริงจังดู ว่าอานิสงส์จะได้จริงไหมลองทำต่อเนื่องดู จะดูลมจะกำหนดพุทโธไป มันจะไม่ไปอยู่กับความโกรธความโลภความหลง อยู่กับองค์ ภาวนา หรือดูลมเขาเรียกอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ แผ่เมตตาย่อกัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมศีลทานงานทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ใครที่จะมาปฏิบัติก็ มาได้เลยตอนนี้นะ ตรวจ เอ ที เค ก่อนแล้วก็มา วัดพระพุทธแสงธรรมก็เปิดนะ มาได้ และใครจะบวชวันที่สิบกรกฎาคมก็แจ้งก็มาได้ นะ ก่อนเข้าพรรษา ต้องมาฝึกขานนาคกันก่อนนะ ก็ขอเจริญพร ปิดเลย